สวัสดีครับช่องซะป๊ะซะเป้ดนะครับวันนี้นะครับจะมา รีวิวนะครับตัวกระชังบกนะครับแล้วก็มีกระชังน้ำอันหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับ ผมไม่ได้ขายนะครับแต่ผมซื้อมาใช้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม ตัวนี้เป็นกระชังน้ำนะครับหนึ่ง หนึ่งจุดสองคูณหนึ่งจุดสองนะครับ การเย็บก็โอเคอยู่นะครับแล้วก็ใหญ่เหมือนกันนะครับสองคูณสอง สอง แล้วก็จะมีอ่า ตัวเชือกนะครับ ร้อยมาให้ทุก สี่มุมนะครับสี่มุม สี่มุมบนนะครับแล้วก็ มุมล่างก็มีที่ยึดให้อยู่นะครับถือว่าโอเคอยู่นะครับผม นี่เราดูตัวต่อไปครับตัวนี้ใหญ่อยู่นะครับตัวนี้เป็นกระชังบกนะครับอยู่ที่อ่าหนึ่งเมตรคูณสองเมตรนะครับ ก็ค่อนข้างใหญ่อยู่นะครับ ตอนนั้นเป็นสองคูณสองนะครับ เป็นกระชังบกนะครับ แล้วก็มีหูให้สี่หูบนกับสี่หูล่างเหมือนกันนะครับ นี่ตัวนี้เป็นกระชังบกเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเป็นเป็นหนึ่งคูณหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น กระชังบกเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเป็นหนึ่งคูณหนึ่งนะครับ เดี๋ยวแกะให้ดูอันหนึ่งผมสั่งมาสองอันเนาะ คือผมจะเอามานะครับเลี้ยง ปลาดุกนะครับปลาหมอแล้วก็กุ้งฝอยนะครับ ตัวนี้เป็นหนึ่งคูณหนึ่งนะครับ อ่า ตัวนี้เป็นหนึ่งคูณหนึ่ง โดยรวมก็โอเคนะครับ แต่ตัวข้างในอ่ะเป็นเป็นอ่าหนึ่งคูณสองนะครับ ก็จะยาวนะครับ ตัวนี้เป็นหนึ่งคูณหนึ่งก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ถามว่าใหญ่ไหมก็ ก็ใหญ่พอสมควรนะครับ ผมสั่งมาสองอันนะครับผม อ่า ไอตัวใหญ่นะผมจะหนึ่งคูณสองนะผมจะเอาลงปลาดุกนะครับ น่าจะสักสักสามร้อยนะครับ แล้วก็ไอ ไอตัวเล็กนี่ผมก็จะเอาลง ไอปลาดุก สักร้อยนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งลงปลาหมอนะครับ สักร้อยหนึ่งนะครับส่วนไอตัวนี้จะเป็น ลงกุ้งฝอยนะครับ ในบ่อดินผมมีบ่อดินอยู่นะครับอ่าเดี๋ยวยังไงก็ฝากติดตามนะครับผม เดี๋ยวเอาลงพื้นที่จริงแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูวิดีโอให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมเตรียมที่ไว้หมดแล้วนะครับ ทั้งสี่อัน นะครับผม เลี้ยงไว้กินรอบบ้านนะครับผม ครับผมโอเคครับสวัสดีครับผมเจอกัน อี พี หน้าครับ